ความเชื่อใจที่ถูกหักหลัง มันกัดกินใจเราได้ลึกกว่าบาดแผลใด ๆ โดยเฉพาะเมื่อมันมาจากคนที่คุณเรียกว่าเพื่อนร่วมงาน และขโมยทุกสิ่งที่คุณสร้างมา ผมทุ่มเทกับโปรเจกต์นวัตกรรมลดต้นทุนนี้มานานหลายเดือน นี่คือความหวังของผม วันหนึ่ง นัดเพื่อนร่วมงานเข้ามาเสนอตัว ช่วย เฮ้ย ไอเดียแกเจ๋งว่ะ ขอฉันช่วยดูหน่อยสิ ถ้าสำเร็จเราสองคนได้หน้าเต็มๆเลยนะ ผมผู้เชื่อใจเขาจึงอธิบายทุกรายละเอียดอย่างหมดเปลือก ผม นายว่าไงนัด มีตรงไหนต้องปรับอีกไหม นัด สุดยอด perfect วางใจฉันได้เลย คำพูดนั้นยังก้องอยู่ในหู แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย วัน present งานมาถึง ชื่อผมกลับหายไป นัดขึ้นเวที พร้อมรอยยิ้มมั่นใจ present ไอเดียของเขาที่แท้จริง ที่แท้จริงคือผลงานที่ผมสร้างมากับมือ หัวหน้า โปรเจกต์นี้ยอดเยี่ยมมากนัด ตำแหน่งผู้จัดการคนใหม่เหมาะสมกับคุณที่สุดแล้ว ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา อีเมลประกาศแต่งตั้งผู้จัดการคนใหม่ก็ถูกส่งเข้ามา ชื่อที่ปรากฏหาคือ นัดผู้ขโมยความฝันและอนาคตของผมไปอย่างไร้ยางอาย นัดเดินผ่านผมไปพร้อมรอยยิ้มแห่งชัยชนะ ส่วนผมยังคงยืนอยู่ตรงจุดเดิม พร้อมกับคำถามที่ไร้คำตอบในใจทำไม